สวัสดีครับคุณผู้ชมแล้วก็มาอยู่กับเที่ยวพุงกาง นะครับ วันนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวกัน แต่ว่าเรามาลองชิมอาหารกันครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้าน นี่เลยครัวบ้านเรานะครับ อยู่หาดวอนบางแสนนะครับ แล้วก็คุณหนูของเราหิวแล้วหนึ่ง
ยังไม่ได้กินข้าว เดี๋ยวกินออเดิร์ฟก่อนป๊อปคอร์นรสชีส
ป๊อปคอร์นรสชีส นี่เมนูแนะนำมีอะไรบ้าง
หมึกน้ำดำ ยำผักกูดปลาทูราดพริก อินทรีทอดน้ำปลา น้ำพริกไข่ปู ข้าวแห้งทะเลรวม ยำวุ้นเส้นโบราณผัดไทยทะเล ซึ่งเราสั่งไปก็
เกือบหลายอย่างที่เป็นเมนูแนะนำ
ใช่
อ่านี่นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณในร้าน นี่ก็จะเป็นครัวนะครับ เข้าไปดูได้ใช่ป่ะกล้วย
เขาให้เขาได้เลย
เอาเหรอ
เขาก็อาจจะไม่เดินเข้าข้างใน
อ๋อจะนั่งร้องไหนได้ใช่ไหม
ใช่ แต่กำลังคิดอยู่ว่าเขาน่าจะเรียกถึงแหละเนาะ น่าจะมีสิบสิบคิวสิบสองคิวได้
อุ้ยระหว่างนั่งรอเห็นอะไรในตู้นั่นไหมเขียวเขียว
อุ๊ย
อุ้ย
ใช่ไหม
สักสามดริง
สามขวด
เดี๋ยวน้องอิดพาไปดูวิวก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยมาดูไอตอนนั่งกินอีกทีหนึ่งว่าจะได้วิวไหน แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูวิวรอบๆของร้านก่อนละกันครับ ก็ทุกโต๊ะก็จะได้เห็นวิวทะเลแบบนี้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น รอบๆนะครับ บริเวณร้านที่นั่งทานอาหาร ก็เดี๋ยวไม่ว่าจะได้โต๊ะตรงไหนเนี่ยอินมองว่าสวยแน่นอน เพราะว่าเวลาที่เราได้กินเนี่ยน่าจะเป็นช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกพอดี น่าจะถึงคิวเรานะครับ ก็จะประมาณนั้นนี่ สวยมาก
สวยมากวิวสวยมาก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้โต๊ะนั่งแล้วนะคะ โต๊ะเราก็คือติดชายหาดแบบนี้เลย เดี๋ยวจะให้ดูให้คุณผู้ชมอิจฉาเล่นนี่
ตัวเลขที่สิบเจ็ด
นี่ค่ะ นี่ด้านหน้านะคะของเราจะเป็นแบบนี้เลยปึ๊บ คือเมื่อกี้นี้พนักงานเสิร์ฟนะคะเดินมาแจ้งว่า ครัวอ่าคนวันนี้คิวเยอะมาก แล้วก็อาจจะทำให้อาหารเนี่ยออกล่าช้ากว่าปกติเล็กน้อยนะครับ ซึ่งอีเดงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปกติเนี่ยใช้เวลารอประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าเขาบอกว่าวันนี้จะช้ากว่าเล็กน้อย เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าอ่ามันจะประมาณกี่นาทีนะครับที่กว่าที่อ่าอาหารจะออกกัน
A few moments later.
อ่าพี่ครับสั่งเครื่องดื่มถ้าสั่งสามขวดจะได้น้ำแข็งฟรีหนึ่งถังรับไหมครับ
เครื่องดื่มหมายถึง
อ่าสิงครับถ้าสั่งครบหนึ่งโปรจะได้น้ำแข็งฟรีหนึ่ง
อ๋อ เอาเอาวางไว้ก่อนไหม
ตอนแรกสั่งไปสอง
สั่งไปสอง
เอานี่ไงของเราสามไม่ใช่เหรอ
สองครับ
ไม่ก็คือถ้าเกิดถ้าเกิดไม่รับก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดถ้าเกิดรับก็คือน้ำแข็งอันนี้จะฟรีแต่ถ้าเกิดไม่รับน้ำแข็งอันนี้ก็คือยี่สิบบาท
เอาสองก็พอสองสองก่อนได้ไหมถ้าเกิดเพิ่มแล้วค่อยตัดน้ำแข็งออกได้ไหมหรือว่าต้องสั่งเลย อุ้ย กลัวกินไม่พอเออไม่เอาไม่เอา
ยังดีกว่าขอบคุณครับ
ก็นะคะ แจ้งคุณผู้ชมก็คือ
ค่ะ
โอ้ผัดไทย
ก็คือนะคะสำหรับโปร
ใส่น้ำแข็งไหมหรือว่า
อ่าสำหรับสายดื่มนะคะ ก็คือแอลกอฮอล์ก็คือถ้าเกิดสั่งครบสามขวดหรือว่าหนึ่งเซตนะคะ ก็จะได้รับน้ำแข็งฟรีหนึ่งถัง นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า
พี่กินใส่หลอด
อ่า ไม่เอายังไงเนี่ยเขาก็ไม่เป็นไรนะคะเขาไม่ได้ว่าอะไร แล้วก็เมนูแรกนะคะที่มาถึงแล้วนั่นก็คือเมนูนี้เลย
ไทยโบราณพิเศษ
ผัดไทยโบราณพิเศษนะคะ ก็คือเราสั่งพิเศษมาเพราะว่าใช่เป็นเมนู signature ที่ใครมาก็ต้องสั่งนะคะ อันนี้หมึกไข่ทอดน้ำปลาไหมครับ หมึกไข่ทอดกระเทียมนะ อ่า นี่ครับหมึกไข่ทอดกระเทียมครับนี่
ชื่อเมนูเต็มๆคือหมึกไข่แดดเดียวทอดกระเทียม
ใช่
น่ากินจุง
น่ากินมากเลยหมึกไข่แดดเดียวทอดกระเทียมอุ้ย
อุ้ยหิวน้ำพี่หนึ่งเติมหน่อย
ค่ะ
พี่
<laughs>
พี่เดินไปบอกเขาก็ได้นะขวดเมื่อกี้เอามาสิ
<laughs> ไม่น่าจะพอ
ไม่ไม่น่าไม่น่าจะพอละ
อุ๊ยอันนี้ร้อนมากอันนี้คือต้มยำทะเลนะครับ
ต้มยำทะเลใช่
ต้มยำรวมมิตรปะต้มยำรวมมิตรด้วยเนาะ
รวมมิตรทะเล
ใช่
รวมมิตรทะเลแล้วก็อันนี้พี่บีบอกว่าไม่ใช่อาหารนะคะอันนี้ก็คือเป็นออเดิร์ฟ
ของว่าง
ใช่เป็นของว่างนะคือหอยนางรม
ทรงเครื่อง
ทรงเครื่อง
หอยแน่นมาก
คือ การกินหอยนางรมทรงเครื่องไม่ห่วงพี่อิดเอ้ยไม่ห่วงอะไรนะไม่ห่วงพี่หนึ่งกับก้านกล้วยนะคะเพราะว่าเขาเป็นคู่สามีภรรยากัน
ห่วงตัวเอง
ห่วงตัวเองสองคนค่ะกับพี่บี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืนนี้เราจะเป็นยังไงนะคะอุ้ย
หลับค่ะเพราะว่าอิ่มอาหารเยอะมาก
เลิศ
นี่ไง คนโสด โอ้ยไม่โสดไม่โสด
มันจะนานเป้ามือ
อันนู้นอาจจะไม่โสดจริงนะคะแต่น้องอิดคือโสดจริงค่ะอุ้ย เขินจุงเขินจุง
เรามาชิมกันถึงน้ำดำนี่เด็ด
อา
เฮ้ยกินแล้วก็ยิ้มให้กล้อง
<chuckles> ก็คืออันนี้เป็นเมนูที่หลังจากกลับจากชุมพรนะคะ ทุกครั้งที่พุงกางไปเที่ยวไหน ถ้าเกิดมีก็คือจะสั่งกินตลอดนั่นก็คือ
เป็นบ้าไปเลย
หมึกไข่น้ำดำนั่นเอง
หลังจากกลับจากชุมพรหนูเป็นบ้าไปเลยไปที่ไหนต้องสั่ง
อืม
แต่ประเด็น
อยากอยากลองว่ามันจะอร่อยเท่าไหม
แต่ประเด็นคืออะไรรู้เปล่า ตั้งแต่สั่งจากที่ไหนมาก็ยังไม่มีอะไรที่ ไม่มีที่ไหนยังอร่อยเท่าชุมพรนะ
อืมถึงไหมพี่หนึ่ง
อืม
อืม
หอยนางรมสดมากนะครับ หวานมาก
มึงลอง
ผัดไทยเป็นไง
ได้ในราคาห้าสิบคือเลิศ
อยากได้ถ้วยแบ่งอะ
สม
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ขอถ้วยแบ่ง
สมกับที่เป็น signature เลยใช่ไหม
แต่ในราคาห้าสิบดีกว่าราคาเยอะ
แล้วขอถ้วยแบ่ง
ตัวผัดไทยโบราณ
อืม
ผัดออกมาได้แห้ง
หอมกระทะอืม
หอมกลิ่นกระทะมาก
หอมกระทะ
บอกได้เลยว่าหอมกลิ่นกระทะมาก แล้วก็
เหมือนผัดไทยโบราณจริงๆเนาะ
ใช่ แล้วก็คือเส้นน่ะมันเหนียวนุ่มมาก
ออกหวานด้วยนิดนึง
คือ ใช่ แต่มันไม่ใช่เส้นแบบ
อืม
ไม่ใช่เส้นแบบผัดไทยที่แบบ มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ อิฐไม่ชอบผัดไทยสมัยนี้ที่มันแบบเป็นน้ำฉ่ำๆอะ แต่อันเนี้ยเส้นไม่ติดนะ โดยที่น้ำไม่ได้ฉ่ำ
แห้ง
ใช่ คือปกติอะเขาทำให้น้ำฉ่ำเพื่อที่จะให้เส้นมันไม่ติด
ๆอืม
แต่อันเนี้ยมันรู้สึกกินแล้วรู้สึก healthy เราไม่รู้สึกผิดที่กิน
แต่อย่างอื่น
มันเป็นผัดไทยแห้งที่ไม่รู้สึกแห้ง
เออ มัน มัน มันนุ่มอะ มันนุ่มมากอะเวลากินเส้นอะครับ
แล้วราคาดีด้วยห้าสิบบาท
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปหาโรตีกินริมหาดบางแสนกันไหม
อ่า เดี๋ยว อันนี้เป็นเมนูที่น้องอิฐเลือกมาเองนะครับ เพราะว่าดูจากในรีวิวมาก็คือเขาบอกว่าอร่อย นั่นก็คือหมึกไข่แดดเดียวทอดกระเทียม มาชิมรสชาติกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
รอไปก่อน
หิวจนลืมสั่งข้าว
ชื่อเป็นหมึกไข่แดดเดียว แต่ก็ยังสมกับเป็นที่เป็นบางแสน คืออะไรรู้ป่ะ ติดหวาน
เออบางแสนเขาว่าอาหาร
บางแสนก็คืออาหารทุกอย่างก็คือหวาน แต่ว่า
อืม
คือด้วยความที่อิฐเองนะครับ เป็นคนที่ชอบกินหวานอยู่แล้ว ก็เลยไม่รู้สึกว่า
หิวน้ำ
มันอร่อยอ่ะ เห็นไหม ตอนแรกไม่เอาสามขวดจะหมดสองขวดอยู่แล้ว
กินแล้วมันลื่นคอใช่ไหม
พอแล้วพอแล้ว
ก็คือ อ่า จะออกรสชาติหวานนำนิดนึง แล้วก็เค็มตาม รสชาติค่อนข้างกลมกล่อมเลย แล้วก็พอมาอยู่กับกระเทียมเนี่ย
หมึกดำเป็นไง
หอม หมึกดำเป็นไงครับพี่หนึ่ง
ชิมดู
ชิมดูค่ะ
อันนี้ถ้าไม่ใช้ก็เก็บก็ได้นะทุกคน
อันนี้คือปลาอินทรีทอดน้ำปลาเนาะ
ใช่
อันนี้นะคะ เป็นเมนูแนะนำอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือปลาอินทรีทอดน้ำปลานั่นเอง อุ๊ย จะบอกว่า นี่ขออนุญาตอวด เราได้ท่อนที่เป็นท่อนท้องนะครับ มีไข่ปลาอินทรีมาด้วยไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าเอ่ยนี่ไข่
อร่อย
ไข่เจียวหอยนางรม
อ่า
ข้าวสั่งไปแล้ว
มัน
ไข่เจียวหอยนางรมนะคะ
ยังไม่เท่านะอันนี้เค็มนำแต่อร่อย อร่อยกว่าอีที่ไปกินแสมสาร
อ่ะค่ะ
ปกติที่เราไปกินมาเนี่ยที่ชุมพรอ่ะมันจะออกหวานเค็มนำนัวใช่ปะ
อ่า
แต่อันเนี้ยมันจะเค็มนำแต่ว่าก็อร่อยเหมือนกันแต่ยังไม่เท่า
ยังไม่เท่าชุมพรยังเป็น the best อยู่ตอนนี้ยังไม่มีใครล้มชุมพรได้
ยังเป็น the best อยู่ยัง ยัง
ยังไม่มีใครล้มแชมป์
ยังไม่มีใครล้มแชมป์ชุมพรได้นะคะ
น้ำพริกไข่ปูใช่ค่ะใช่ไหมคะพี่บี
ใช่ค่ะน้ำพริกไข่ปูค่ะ
นี่นี่วางนี่วางนี่
นี่นะคะน้ำพริกไข่ปูค่ะ
เหมือนข้าว
ก็ติดใจผัดไทยอะผัดไทยอร่อยมาก
ผัดไทยอร่อยมาก
ผัดไทยอร่อย
แล้วราคาดีด้วยนะห้าสิบบาทมันคือดีเลยอ่ะ
อืม
หุยต้มยำอร่อยมากน้องอินชิมหรือยังคะ
ยำพี่บีรีวิวให้คุณผู้ชมฟังเลยค่ะน้ำยำเป็นยังไงบ้าง
ต้มยำอันนี้จะเป็นต้มยำน้ำใสนะคะก็รสชาติแบบ ก็ยังติดหวานนิดนิดนึงแต่ว่าก็ถือว่ายังรสชาติแบบรสชาติดีอยู่แต่ว่าติดหวานสไตล์บางแสน
อืม อ่า
กินแล้วสดชื่น
ล่องคอเมื่อกี้พูดกับสิงห์
อืม ใช่ค่ะ
ข้าวมาแล้ว
จริงค่ะ
ครับเดี๋ยววางตรงพี่ก็ได้ขอบคุณครับ
อ่าเรื่องข้าวมาช้าต้องบอกก่อนนะคะว่าออกตัวก่อนเลยไม่ได้ความผิดทางร้านนะคะ <laughs> เป็นความผิดของเราเองที่เราไม่ได้สั่งมาตั้งแต่ต้น เราเพิ่งเดินไปสั่งมาเมื่อสักครู่นี้คือร้านเขาก็เลยเพิ่งจะเอามาให้นะคะ ก็เลยจะเหมือนว่าทำไมเอ้ยข้าวมาช้านิดนึงอะไรเงี้ย
อุ๊ยเดี๋ยวเราจะชิม ซอสพริกศรีราชาถ้า ยุคยุคเรา <laughs> ยุคเรา <laughs> ก็จะต้องรู้จักซอสพริกศรีราชาเดี๋ยวเราดูว่าแต่อันเนี้ยเขาเขียนว่าซอสพริกโกศลแต่เดี๋ยวจะลองชิมว่าแบบ เขาบอก original ลองดู
เยอะมาก
ราคาดีมาก
สำหรับจานนะครับที่แบบใหญ่ขนาดนี้กับราคาร้อยกว่าบาทนี่ถือว่าถูกมาก
พูดถูก
เมนูทอดน้ำปลาจะหวานหรือเปล่า
กินไม่ทัน
ปลาอินทรีทอดน้ำปลาตัวเนื้อ อร่อย แต่ก็ยังคงหวานอยู่แต่ว่ามันมีเค็มตามนะครับได้ตัดด้วยตัวซอสน้ำปลาตัวซอสน้ำปลาทำอร่อยนะครับ ออกหวานๆเค็มๆนะครับ ตัวไข่เจียวกินเปล่าก็ โอเคนะครับ น่าจะเป็นเมนูไข่เจียวนี่แหละที่อินรู้สึกว่ามันไม่หวาน
ก็หวานเถอะ
ใช่
อืม
ดูดิ
อ่ะ
น้ำพริกไข่ปูคือปูแบบตักขึ้นมานึกว่าไข่เค็มแดงเยอะมากแดงแดง
ยังไงคะน้ำพริกไข่ปูก้านกล้วย
อร่อย
อ่ะอีกแล้ว
เค็มๆ มันๆ นัวๆ ไม่เผ็ดมาก คนไม่กินเผ็ดกินได้
หวานไหม
ไม่เท่าไหร่
ไม่หวานเท่าไหร่อร่อยเลยใช่ป่ะอ่ะโอเค
อร่อย อืม
จะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไหมเกี๊ยวผักเกี๊ยวถั่วบัว
กับกรุบกรับ
ปลาทีทอดยังไงครับ
อร่อย มีแต่คำว่าอร่อย
เอาดิฉันกำลัง
ใช่
เอ เอส เอ็ม อาร์ ถั่วพลูอยู่
<laughs> กรอบมาก
<laughs> ระหว่างรอทุกคนกินเดี๋ยวบีบีจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ
น่ากลัวเชียว
ทำอะไรนะ
<laughs> ร้องเพลง
อย่าเพลียหู
เคลียร์หูก่อนลงน้ำเดี๋ยวบีบีจะดำน้ำ
เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะคะพี่บี
อะไรนะ
ไปหาอะไรกินแถวชายหาดบางแสนกินเครปหรือว่ากินโรตี
ของของหวานเหรอ
โตเกียวใช่ ริมหาดริมหาดกินไอติมก็ได้ไอติม
ไม่รู้ต้อง ต้อง
ริมหาดมันเป็นรถเข็นอะไรพวกนี้เหรอ
ใช่
วันนี้วันเสาร์มันจะมีไอเนี่ย หน้ามันไอตรงหาดวอนมันจะมีที่มันเป็นสตรีทฟู้ด
หาดวอนไม่เอาหรอก ไม่ต้องสตรีทฟู้ดหรอก
อ๋อไปหาที่เป็นร้านใช่ไหม
ใช่ไม่ไม่ได้เป็นร้านแบบเป็นเป็นรถเข็นนี่แหละแต่ว่าทางฝั่งหาดบางแสนนะเราก็กินแบบชิลๆแล้ว
อ๋อ
โตเกียวโรตี ไอติมเซเว่นอะไรเงี้ยก็ได้
เอออยากกินไอติม
เออกินมันมีไอติมออกมาวอเมื่อกี้ไปดูมาแล้วไอติม ghost
ของวอเหรอ
เออของวอไอติมรูปผี
อ๋อต้อนรับฮาโลวีนแน่เลย
ใช่รูป รูปผีนะคะทุกคนมีรสวานิลากับรสช็อกโกแลต ของวอนี่เผื่อวอจะเข้า ถ้าวอเข้านี่จะกินวอทุกที่ทุกตลอดไป
เพราะว่ากินฟรีไงเราเป็นพรีเซนเตอร์
เออ
<laughs> แล้วก็ตอนนี้เราก็อิ่มกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถึงเวลาที่ต้องไปเช็คบิลสำหรับที่นี่นะครับการเช็คบิลไม่ได้มาเช็คบิลที่โต๊ะ แต่
<laughs> ต้องไปเช็คข้างหน้าค่ะ
ตรงบริเวณที่เรารับคิวนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปเช็คบิลกันดีกว่าว่ามื้อนี้จะโดนไปเท่าไหร่
โอเค เฮ้ยเรามาทายกันดีกว่า
เออ
พี่บีทายว่าพันเจ็ด พี่หนึ่ง
พี่หนึ่งทายไว้เท่าไหร่ครับ ประมาณพันสาม พันสามก้านกล้วยทายไว้เท่าไหร่จ๊ะ
ประมาณพัน พันห้า
พันห้า
น้องอิดเหรอคะ
พันหกแล้วกัน
<laughs>
เดี๋ยวดูกันนะครับว่าระหว่างพันสามพันห้าพันหกพันเจ็ดใครจะถูกแล้วก็เหลือใครใกล้เคียงสุด
เอาเช็คบิลค่ะโต๊ะสิบเจ็ดค่ะ
เช็คบิลครับ พันหกยี่สิบ
เฮ้ย น้องอิดถูกค่ะ
เป็นไง ฉันทายว่าพันหก
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บีสแกน
พี่บีเช็ค
ค่ะ
ตัวรายการนะครับ
ขอบคุณค่ะ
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 พันหกยี่สิบ
น้องอิดทายถูก
อะไรนะครับ คันเดียวครับ
โอเคค่ะ
อ๋อโอเค ขอบคุณครับ
เฮ้ย ราคาดีมาก เฮ้ยทุกคน
แล้ว ราคาดีมาก
ราคาดีมาก
กินแบบ
อาหารเก้าอย่างข้าวหนึ่งโถ โค้กขวดใหญ่หนึ่งขวด เบียร์สิงห์สองขวด พันหกยี่สิบ
อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตรงลานจอดรถก็คือสามารถยื่นบิลให้กับทางพี่ที่เขาดูที่ลานจอดรถได้เลย ก็คือจะไม่ต้องเสียค่าที่จอดรถนะครับสำหรับลูกค้าร้านบ้านเรานะครับสำหรับบ้านเราก็ประมาณนี้แล้วกัน แต่ว่าจะยังไม่ปิดคลิปที่นี่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปหาของหวานกินกันต่อ เดี๋ยวอีกขออนุญาตไปปิดคลิปที่ร้านของหวานที่จะไปกันแล้วกันนะครับ
จริงๆอย่าเรียกว่าร้านเลยไปริมชายหาดบางแสนไปหาโรตีกิน
จริง มาบางแสนไม่กินของหวานก็จะเหมือนมาไม่ถึงบางแสนนะจ๊ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ แล้วเราก็มาอยู่ณร้านของหวานแล้ว แต่ว่าไม่ได้อยู่ในบางแสนนะจ๊ะ คือ
เราอยู่ลาดกระบังสามสิบเจ็ด
โอ้โหลาดกระบัง มาบางแสนไม่กินของหวานก็จะเหมือนมาไม่ถึงบางแสนนะจ๊ะ เราอยู่ลาดกระบังจ้า เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางแสนรถเยอะมาก ด้วยจากที่วันนี้มันเป็นวันเสาร์หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าไม่มีที่จอดเลย ก็เลยกลับมากินนมสดที่ที่ลาดกระบังนะจ๊ะ
ร้านประจำ
ร้านประจำจ้ะ นี่จ้ะ ร้านดื่มนมนั่นเอง นี่ ของน้องอิดนะจ๊ะ ก็จะเป็นนมสดเย็นจ้า ของพี่บีเป็นอะไรจ๊ะ
โอวัลตินนมสดร้อนค่ะ ของพี่หนึ่งบอกพูดให้พี่เพราะว่าพี่หนึ่งไม่ค่อยพูดโกโก้ปั่นค่ะ ของกล้วยยังไม่มา
ไว้เป็นช็อกมิ้นท์เหมือนเดิม
ช็อกมิ้นท์เย็น
เย็น
ของการกล้วยเป็นนมช็อกมิ้นท์เย็นนะจ๊ะ แล้วที่นี่ราคาไม่แรงนะคะ ของนมสดเย็นเนี่ย ของอิดเนี่ยแก้วละแค่ประมาณ สามสิบบาทเท่านั้นเอง แล้วของพี่บีเนี่ยที่เป็นร้อนเนี่ยอยู่ที่แก้วละ ยี่สิบห้าบาทเอง
ใช่
ถูกมาก โอวัลตินนมสดนะจ๊ะ แล้วก็
ดูแก้วใหญ่มาก
เทียบกับน้าพี่บีนะคะ แต่อย่าเทียบกับน้าอิด เพราะเทียบกับน้าอิดก็เล็กกว่าเดิม นี่ค่ะนี่เทียบกับน้าอิดละกัน นี่ นี่นะคะ ของหวานของเราก็คือ ปังปิ้งราดแยมสตรอเบอรี่จ้า ปังนึ่งสังขยานะคะ
เอาน้ำเปล่าที่หนึ่งค่ะ ต่างกันเหมือนกินข้าวไม่อิ่มเนาะ
นี่นะจ๊ะ น่ากินมาก
เมื่อกี้เรากินอะไรกันไป
โอ้โห
อืม
ไม่ธรรมดาเก้าอย่างไม่ธรรมดา
เนื้อสังขยาเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ได้หวานมาก ใช่ มันอร่อยมาก แล้วขนมปังนี่คือ
แยมอร่อย
นิ่มมาก นุ่มมากเลย นี่จ้าขนมปังแยมฉ่ำๆจ้า
เมื่อกี้ยังแบบ
กระเพาะ
อืม
เอาพอย่อยเร็ว
ของคาวกับกระเพาะของหวาน
แยกกัน
แยก
เพิ่งจะได้กินของหวาน
แยมสตรอเบอรี่เปรี้ยวแบบ
หรอ
อืม
สดชื่น
ใช่
มึงรีวิวหน้าแบบดัดจริตมากเลย
<laughs> กูรีวิวเหมือนปลอมเนาะแต่กู
วันนี้
เออ
รีวิวจริง
วันนี้เพิ่งดูแบงค์กับพิมพ์ถามมาแบงค์บอกเวลากินให้บอกว่าอืมอร่อย
แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็คงจะประมาณนี้ ก็น่าจะได้กินทั้งของคาวแล้วก็ของหวานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นคลิปแรกเนาะที่ไปรีวิวการกินโดยเฉพาะเลย ก็เป็นการกินสไตล์พุงกางนะคะ เราจะไม่ได้เน้นรีวิวอาหารอะไรกันมากมายนะคะ ก็คือรีวิวตามความรู้สึกของพวกเรา แต่ว่าก็เน้นคุยกันไปเรื่อยๆตามภาษานะคะ ชาวแก๊งพุงกางนั่นเอง ถ้ายังไงก็ฝากพุงกางไว้ด้วยนะคะ แล้วก็จะอัปเดตคลิปกันให้ดูเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อุ้ย บ๊ายบาย คุณผู้ชมกูหน่อย จุ๊บจุ๊บ